จิ้งจกมหาเสน่ห์จี้แขวนเนื้อโลหะชุบเงินของสำนัก ARJANNoo KANPHAI ประกอบด้วยมวลสารผงอิทธิเจ ผงจินดามณี ผงเมตตา ผงเสน่ห์จันทร์ว่าน108ว่านกุมารทอง กาฝากไม้มงคล อานุภาพเด่นมากทางด้านโภคทรัพย์ เรียกโชคเรียกลาภเมตตามหาอำนาจ
สามารถเช่าบูชาจิ้งจกมหาเสน่ห์ที่แขวนเนื้อโลหะชุบเงินได้ในราคา 99 ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี 48 รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ 1800 709 3079 ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง Visa Mastercard หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่นแล้วส่งมาที่ 1940 Gardena Avenue Glendale California 91204